ใครที่ใช้ Isuzu D-Max ข้าวหลามตัดนะครับ อยากจะเปลี่ยนตัวเลนกระจกเองนะครับ ถ้าเลนกระจกแตกนะครับ โดนอะไรเฉี่ยวก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีความเสียหายบริเวณเลนกระจกนะครับ ก็ทำตามช่างศักดิ์ได้เลยนะครับ เราจะงัดขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือนะครับเพื่อนๆจะไม่งัดแบบนี้นะครับ มันก็จะมีช่องตรงนี้นะครับ ให้งัดอยู่นะครับ แต่ส่วนมากรุ่น D-Max ข้าวหลามตัดตัวนี้มันจะมองไม่เห็น และเวลาเรางัดเปลี่ยนหรือเวลางัดทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันชอบไปโดนตัวของเลนกระจกด้านในนี่แตกนะครับ พอมันแตกปุ๊บเนี่ยนะครับปัญหามันก็จะเกิดหลายอย่างทีนี้ผมไม่แนะนำให้เราใช้ไขควงแบนงัดก็คือนะครับเราดึงขึ้นตรงๆเลยงัดขึ้นข้างๆอย่างเดียวเลย เพราะว่าตัวเลนของเขาเนี่ยมันหนาอยู่นะครับ แล้วก็ขาล็อกเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกบตัวขา ประกบตัวเลนเข้าไปนะครับ ให้เข้ากับขาล็อกเรียบร้อย แล้วก็กดบนกดล่างกดซ้ายกดขวาแค่นี้งานเปลี่ยนเลนกระจกก็สำเร็จเรียบร้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ช่างศักดิ์